มาถึงปลาหมอสีร้านพี่รงค์นะครับ วันนี้ผมเข้ามาวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันพุธไม่ได้เข้ามา มาดูปลาระหว่างวันเสาร์กับวันพุธแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ ใช่ พุธที่แล้วไม่ได้มา ไม่สบายกัน เริ่มต้นที่ช่องแบ่งเลยแล้วกันเนาะวันนี้วันเสาร์นะครับเอาวันเสาร์เรามาดูความแตกต่างของวันเสาร์กับวันพุธเนาะ ห้าร้อยบาทนะครับ เป็น จี บี ลอก สี่นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ ทรง flowerhorn ต่อมาหกร้อยห้าสิบ ตัวนี้ออกไปทางปลามุกนะครับ แต่เนื้อกับเครื่องน่าจะเป็นเชื้อลูก F ห้าร้อย จี บี ลอก สามร้อยห้าสิบ flowerhorn ปลาไซส์สี่นิ้วทั้งหมดนะครับ แปดร้อยห้าสิบปลาไปแล้ว ด้านล่าง เก้าร้อย อุ้ย flowerhorn ตัวนี้สวยนะในราคาเก้าร้อย ตัวนี้ประมาณ สี่นิ้วกว่า สี่นิ้วครึ่ง อุ้ย short body เก้าร้อยบาท flowerhorn short body นะครับ
เล็กนั่งเลย ตัวเล็ก ตัวเล็กนั่งเนี่ย ตัวนี้จองแล้ว
จองแล้ว อ๋อ แปดร้อยติดจอง ชมข้างในกันต่อเลยนะฮะ นี่ จี บี ลอกเคลียร์แล้วมุกข้ามหัว หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องนะ ชายน้ำปิดหางหมดเลยอะ แปดร้อย หกร้อยห้าสิบ เก้าร้อย เก้าร้อย ออกไปทาง เอฟ สอง นะครับตัวนี้ เนื้อทูโทนนะครับ แดงเหลือง ตัวนี้ประมาณสี่นิ้วนะครับ มี เอฟ สอง เป็นปลามุก หกร้อยห้าสิบ นะครับ สี่นิ้วเช่นกัน ตาขาวด้วย เก้าร้อยห้าสิบ ขายไปแล้ว ด้านล่าง ด้านล่างเริ่มต้น ห้าร้อย นะครับ เป็น เอฟ สอง นะ ที่เหลือไม่เขียนราคา มีมาเขียนไว้พันสองแต่ทำไมหน้าเหมือนเท็ก คล้ายๆเท็กซัสเลยอะ ตัวพันสองตัวนี้เป็นเท็กซัสเหรอครับ อ๋อเป็นเท็กซัสนะครับเป็นเท็กซัส พี่เขาบอกเป็นเท็กซัสนะผมยังว่าหน้าเหมือนเท็ก ตัวนี้สี่นิ้วกว่านะครับเท็กตัวนี้ลอกเคลียร์หมดแล้ว ต่อมา สี่ร้อย สี่ร้อยนี่ไซส์สี่นิ้วกว่าๆเลยสี่นิ้วปลายๆเลยมั้งเนี่ย เป็นลูก F มุกนะครับสี่ร้อยชุดนี้โอ้แดงทั้งตัวแดงทั้งตัวเก้าร้อยนะครับ ทรงเครื่องเป็นลูก F นะครับ คาดว่าอาจจะเป็น เอฟ สอง ด้วยนะผมแค่สันนิษฐานนะครับ ข้อมูลผมไม่ไม่ไม่มีข้อมูลของตรงนี้นะแต่เป็นการสันนิษฐานดูเอา ทรงยาวๆหน่อย เก้าร้อยบาทต่อมาห้าร้อย ห้าร้อยเหมือนเป็น flowerhorn นะครับ แดงเกือบเต็มตัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แดงทั้งตัวได้เลยตัวนี้ flowerhorn ตัวนี้ แดงมุก ห้าร้อยบาทสามร้อยห้าสิบ โอ้เป็นกำฟาตาขาวนะครับ เนื้อใสนะกำฟาตาขาวเนื้อใสสามร้อยห้าสิบ ไหมไทยหนึ่งตัวหัวลูกแก้วใหญ่กว่าลูกแก้วอีกสามนิ้วนะครับตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่มาก ต่อมาด้านนี้อ๋อเดี๋ยว ชมด้านนี้สักนิด อ๋อด้านนี้ยังอยู่ในพื้นฐานทั่วไปนะครับแล้วเรามาชมตัวนี้เป็นกำฟาพันห้านะฮะ อืม น่าจะเป็น เอฟ สอง นะครับแดงทั้งตัวเลยอ่ะ เขาไม่ขยับนะ ปลาเพิ่งมาหรือเปล่าตื่นตู้นะครับยังยังไม่ชินกับคนเนาะ นี่มีด้านล่างนะครับ เขียนติดตู้ไว้ สามพันห้าร้อย นะครับกำฟานะฮะ ทรงกระชับสั้นๆนะครับ ไม่รู้ว่า แต่แม่หน้าตู้ไม่ได้เขียนไว้ว่า short body นะแต่ทรงสั้นนะแดงมุกนะครับ เนื้อ two-tone ทรงสั้นเกือบจะ short เลยแหละ ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ต่อมาด้านนี้ โอ้ เอฟ สอง เยอะนะวันเสาร์ปลากำฟาเข้าเยอะเลย ตัวนี้เป็นกำฟามุกนะครับ ทรงยาวสี่เหลี่ยม หัวอาจจะยังไม่ดันมากเพราะดูจากเนื้อหัวแล้วเป็นปลาโหนกเนื้อนะครับ โหนกเนื้อคืออ่าโตตามอายุนะหัว โตตามขนาดของอายุและไซส์ปลานะครับ จะไม่ดันใหญ่เวอร์มากตั้งแต่เด็ก ส่วนด้านล่างเป็นลูก F นะครับ ลูก F ทั้งนั้นเลย เขียนไว้ว่าหกร้อยนะครับ สามตัวนี้หกร้อย ตัวนี้พันสอง อ้าว ไม่มีปลา ปลาไปแล้วพันสอง ต่อมาตู้วิ่งหกร้อยห้าสิบ อุ้ย สวยสำหรับ flowerhorn หัวใหญ่มาก มุกลายหัวนะครับ ช่องไฟสีแดงค่อนข้างจะสวยเลย ช่องไฟสีแดงเยอะ กำฟ้าเก้าร้อยห้าสิบนะครับ แดงทั้งตัวเลย ตัวนี้สวยอีกตัวหนึ่งนะ แดงทั้งตัวเลย พันห้า กำฟ้ามุกตาขาว ทรง flowerhorn นะฮะ ตัวนี้สี่นิ้วครึ่งนะครับ ต่อมากำฟ้าเก้าร้อยห้าสิบ กำฟ้าเยอะมากวันเสาร์ กำฟ้าเข้านะครับ เป็นกำฟ้าแดงนะฮะ ตาขาวหัวใหญ่ หัวเห็ดนะ หัวแบบออกมาบานๆน่ะ สี่นิ้วปลายๆนะครับ สี่นิ้วเกินครึ่งแล้วมันน่าจะเกินสี่นิ้วครึ่ง แดงทั้งตัวเลย เมียไข่แล้วแปดร้อย โอ้พันสอง short body ดูราคาก่อนนะครับ เรามาดูตัวปลา short body เนื้อ two-tone นะครับ สวยๆเลย หนึ่งพันสองร้อยนะครับ ตัวนี้คาดว่าเกือบสี่นิ้วนะครับ สามนิ้วปลาย ด้านนี้เก้าร้อยห้าสิบ flowerhorn นะฮะ ต่อมาหกร้อยห้าสิบนะครับ ดูจากปลาเป็นกำฟ้านะ กำฟ้ามุกตาขาว
เมื่อหลังมึงไปเดินผ่านมันมึงก็จู่โจมมันเลยแกล้งมัน
สี่นิ้วนะครับ
เปลี่ยนยี่ห้อ
เมียไข่แล้วหกร้อยห้าสิบ
เขาทำเราอะ
ตัวเมียมีคิ้วอ่ะ ดูด้านหน้าดิ เป็นปลามีคิ้วอ่ะ
ตายแล้ว เปลี่ยนสีพญานาค
<laughs> หน้าเขาแปลกๆดีนะ เหมือนมีคิ้วนะ จะเป็นตัวเมียนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ ไหมไทยไซส์เล็ก ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย สองร้อยห้าสิบทั้งชุด อืม ไหมไทยสองร้อยห้าสิบทั้งชุดเลยนะครับ หัวประมาณลูกแก้วนะครับ ตาประมาณสามนิ้ว นี่พันสอง กำฟามุกลูก F นะครับ สี่นิ้วโดยประมาณพันสอง โอ้ยแบตจะหมดนะวันนี้ผมใช้กล้องคนละตัวนะ แบตหมดไวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแบตหมดพอดีเลย